สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำการปลดรหัสหน้าจอแล้วก็ปลด Gmail realme นะครับตัวนี้ C17 realme C17 เนี่ยในโปรแกรม Unlock Tool เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ ให้เราไปใช้คำว่า A53 นะครับ A53 ขึ้นแล้วเห็นไหมครับทางซ้ายสุดแล้วก็กดตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็ถ้าใครจะปลด Gmail ก็เลือกที่ FRP นะครับ Erase FRP ใครที่จะปลด หน้าจอก็เริ่มจากตัวนี้ครับ Factory Reset โอเคนะครับ ก็กดตัวนี้ไว้ครับด้านขวา โอเคสำหรับตัวนี้เนี่ยเราจะทำการเข้าโหมด สายก่อนนะครับ ให้เรากดบวกลบนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงพร้อมกัน เพื่อเข้าโหมดสู่ หน้า Wipe Data ของมันครับ ตอนนี้เราปิดเครื่องแล้วนะครับ กดบวกลบเลยนะครับ แล้วก็เสียบสาย ดูครับ มาแล้วโอเคนะครับ แบบนี้นะครับ เลือกที่ English นะครับ แล้วทุกท่านจะเห็นด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าเวอร์ชันนะครับ V ver 1.2 กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ กดปั๊บ ดูที่โปรแกรมนะครับ ทางขวามือนะครับ เห็นไหมครับ วิ่งแล้ว นะครับผม ตัวนี้เป็น realme C17 นะครับ C17 แต่ใช้ตัว ชื่อในการปลดนะครับ เป็น CPU เดียวกัน Snapdragon Oppo A53 นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับหามาดูที่หน้าจอมือถือ นะครับ มาดูนะครับ เข้าโปรแกรมใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ฮะกำลังล้างเครื่องเห็นไหมครับ ข้อความเมื่อกี้คือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สนใจโปรแกรมก็ทักเข้ามาได้นะครับ นะครับพอมัน รีเซ็ตเสร็จนะครับ ให้เรากดเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ มันกำลังรีเซ็ตอยู่ แต่ถ้ามันดับนานนะครับ เราก็กด power เปิดเอานะครับ แต่ถ้ามัน สักนับไปสัก10วินาทีแล้วมันจะรีเซ็ตขึ้นมาเอง เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนตอนมันเปิดไปนะฮะ เข้ามาแล้วโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า Gmail หลุดด้วยไหม เราก็เลื่อนหาภาษาไทยก่อนก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันจะได้เร็วๆหน่อย ออกมาละไทยขึ้นมาละโอเค แบบนี้ผ่านนะครับแบบนี้ผ่านนะครับ นี่ ให้เชื่อมต่อ Wi-Fi โอเค รอก่อนนะครับ แบบนี้ถ้ามันนานไปนะครับให้กดถอยหลังนิดหนึ่งแล้วเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ พอขึ้นมาแบบนี้กดไม่คัดลอกนะครับ เราก็จะเรียกมาหน้านี้แสดงว่าผ่านนะครับ นี่แบบนี้เรียกว่าผ่านนะครับเข้าหน้า Gmail ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับใครสนใจโปรแกรมก็ทักเข้ามาได้นะครับมีจำหน่าย นะแล้วก็ มีแบบเช่าและจำหน่ายนะครับ ใครอยากปลดก็ทักเข้ามามีแบบออนไลน์นะครับ พิกัดก็อยู่แถวโลตัสสุรินทร์นะครับตรงข้ามกับตีน้อยสุรินทร์นะครับสุกี้ตีน้อย ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผ่านมาแล้วนะครับโอเคสวัสดีครับ